สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่าน วันนี้ก็เป็นวันจันทร์ที่ 22 ธันวาคม ปี 2025 เรามาดูผลฟุตบอลเมื่อคืนที่ผ่านมากันเลยดีกว่านะครับ ว่าเมื่อคืนผลแต่ละคู่ออกมาเป็นยังไงกันบ้างนะครับ เดี๋ยวเราเริ่มที่ผลฟุตบอลแอฟริกันเนชั่นคัพกันก่อนเลยดีกว่านะครับ เมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นรอบแบ่งกลุ่ม ซึ่งก็เป็นนัดที่ 1 โมร็อกโกก็เอาชนะคอโมโรสไป 2-0 ผลฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษเมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นนัดที่ 17 แอสตันวิลล่าเปิดบ้านเอาชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไป 2-1 ทำให้ตารางคะแนนตอนนี้แอสตันวิลล่าอยู่ที่ 3 มี 36 คะแนน ส่วนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอยู่ที่ 17 ก็มีอยู่ 26 คะแนน ส่วนอันดับดาวซัลโวพรีเมียร์ลีกอังกฤษตอนนี้ที่ 1 ก็เป็นเออร์ลิงฮาแลนด์ยิงไป 19 ประตูนะครับ ผลฟุตบอลลาลิกาสเปนเมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นนัดที่ 17 คิโรนาแพ้กับแอตเลติโกมาดริดไป 0-3 บียาร์เรอัลแพ้กับบาร์เซโลนา 0-2 เอลเช่เอาชนะราโยบาเยกาโน 4-0 และเรอัลเบติสก็เอาชนะเกตาเฟ่ไป 4-0 ส่วนตารางคะแนนตอนนี้ที่ 1 เป็นบาร์เซโลนามีอยู่ 46 คะแนน ที่ 2 เป็นเรอัลมาดริดมีอยู่ 42 คะแนน ที่ 3 เป็นแอตเลติโกมาดริดมีอยู่ 37 คะแนน ที่ 4 เป็นบียาร์เรอัลมีอยู่ 35 คะแนน ที่ 5 เป็นเอสปันยอลมีอยู่ 30 คะแนน และที่ 6 เป็นเรอัลเบติสก็มีอยู่ 28 คะแนน ส่วนโซนท้ายตารางตอนนี้ที่ 18 เป็นคิโรนามีอยู่ 15 คะแนน ที่ 19 เป็นเรอัลโอเบโดมีอยู่ 11 คะแนน และที่ 20 เป็นเลวันเต้ก็มีอยู่ 10 คะแนน ส่วนดาวซัลโวตอนนี้ที่ 1 เป็นคิเลียนเอ็มบัปเป้ยิงไป 18 ประตู ผลฟุตบอลกาโช่เซเรียอาอิตาลีเมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นนัดที่ 16 กายาลีเสมอกับปิซ่า 2-2 ซาสโอโลแพ้กับโตริโน 0-1 ฟิออเรนติน่าเอาชนะอูดิเนเซ่ 5-1 และเจนัวก็แพ้กับอาตาลันตาไป 0-1 ส่วนตารางคะแนนตอนนี้ที่ 1 เป็นอินเตอร์มิลานมีอยู่ 33 คะแนน ที่ 2 เป็นเอซีมิลานมีอยู่ 32 คะแนน ที่ 3 เป็นนาโปลีมีอยู่ 31 คะแนน ที่ 4 เป็นโรม่ามีอยู่ 30 คะแนน และที่ 5 เป็นยูเวนตุสก็มีอยู่ 29 คะแนน ส่วนโซนท้ายตารางตอนนี้ที่ 18 เป็นเวโรนามีอยู่ 12 คะแนน ที่ 19 เป็นปิซ่ามี 11 คะแนน และที่ 20 เป็นฟิออเรนติน่าก็มีอยู่ 9 คะแนน ส่วนอันดับดาวซัลโวตอนนี้ที่ 1 เป็นเลาตาโรมาร์ติเนสยิงไป 8 ประตู ผลฟุตบอลบุนเดสลีกาเยอรมนีเมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นนัดที่ 15 ไมนซ์ 05 เสมอกับซังเปาลี 0-0 และไฮเดนไฮม์ก็แพ้กับบาเยิร์นมิวนิกไป 0-4 ส่วนตารางคะแนนตอนนี้ที่ 1 เป็นบาเยิร์นมิวนิกมีอยู่ 41 คะแนน ที่ 2 เป็นโบรุสเซียดอร์ทมุนด์มีอยู่ 32 คะแนน ที่ 3 เป็นไบเออร์เลเวอร์คูเซนมีอยู่ 29 คะแนน ที่ 4 เป็นอาร์บีไลป์ซิกมีอยู่ 29 คะแนน และที่ 5 เป็นฮอฟเฟนไฮม์ก็มีอยู่ 27 คะแนน ส่วนโซนท้ายตารางตอนนี้ที่ 16 เป็นซังเปาลีมีอยู่ 12 คะแนน ที่ 17 เป็นไฮเดนไฮม์มีอยู่ 11 คะแนน และที่ 18 เป็นไมนซ์ 05 ก็มีอยู่ 8 คะแนน ส่วนอันดับดาวซัลโวตอนนี้ที่ 1 เป็นแฮร์รี่เคนยิงไป 19 ประตู ผลฟุตบอลเอเรดิวิซีลีกของฮอลแลนด์เมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นนัดที่ 17 อูเทคแพ้กับ PSV เอลเฟนไป 1-2 เฟนูเสมอกับเทเวนเต้ 1-1 โกเฮดอีเกิลเสมอกับโกนิงเก้น 1-1 ฟอร์ทูน่าซิทาร์เอาชนะอาร์เซนอักมา 4-3 และวอเลนดัมก็แพ้สปาร์ตักรอตเตอร์ดัมไป 0-1 ส่วนตารางคะแนนตอนนี้ที่ 1 เป็น PSV เอลเฟนมี 46 คะแนน ที่ 2 เป็นเฟนูดมี 35 คะแนน ที่ 3 เป็นอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมมี 30 คะแนน และที่ 4 เป็นไนเมเกนก็มีอยู่ 29 คะแนน ส่วนโซนท้ายตารางตอนนี้ที่ 16 เป็นโวเลนดัมมี 14 คะแนน ที่ 17 เป็นเฮลาเคิลมี 14 คะแนน และที่ 18 เป็นเบรดาก็มี 13 คะแนน ผลฟุตบอลพรีเมียร์ลีกาโปรตุเกสเมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นนัดที่ 15 AVF ฟูเตโบเสมอกับนาเซลนาว 2-2 ทอนเดล่าแพ้กับคาซาปีอา 1-2 ส่วนคู่ซันตันคาร่ากับอาโรกาก็ยังแข่งขันกันไม่จบนะครับ เดี๋ยวถ้าเกิดแข่งจบยังไงผมจะลงผลไว้ที่ใต้คอมเมนต์นี้แล้วกันนะครับ ผลฟุตบอลสกอตติชพรีเมียร์ชิพเมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นนัดที่ 18 ฮาร์ตเอาชนะเรนเจอร์ 2-1 และเซลติกก็เอาชนะอาเบอร์ดินไป 3-1 ส่วนตารางคะแนนตอนนี้ที่ 1 เป็นฮาร์ตมีอยู่ 41 คะแนน ที่ 2 เป็นเซลติกมีอยู่ 35 คะแนน ที่ 3 เป็นมาเทเวลมีอยู่ 30 คะแนน และที่ 4 เป็นเรนเจอร์ก็มีอยู่ 29 คะแนน ส่วนโซนท้ายตารางตอนนี้ที่ 10 เป็นดันดี FC มี 13 คะแนน ที่ 11 เป็นคิวมานอกมี 12 คะแนน และที่ 12 เป็นลิวิสตันก็มีอยู่ 9 คะแนน ผลฟุตบอลซุปเปอร์ลีกตุรกีเมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นนัดที่ 17 อารันยาสปอร์เอาชนะคารากุมรุก 2-0 เกอสเทเป้เอาชนะซัมซุนสปอร์ 2-0 และกาลาตาสไลก็เอาชนะคาซิมปาซาไป 3-0 ส่วนตารางคะแนนตอนนี้ที่ 1 เป็นกาลาตาสไลมี 42 คะแนน ที่ 2 เป็นเฟเนเบเช่มี 39 คะแนน ที่ 3 เป็นแทบซันสปอร์มี 35 คะแนน และที่ 4 เป็นเกอสเทเป้ก็มี 32 คะแนน ส่วนโซนท้ายตารางตอนนี้ที่ 16 เป็นเคเซริสปอร์มี 15 คะแนน ที่ 17 เป็น EU สปอร์มี 13 คะแนน และที่ 18 เป็นคารากุมลุกก็มีอยู่ 9 คะแนน ผลฟุตบอลเบลเยียมโปรลีกเมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นนัดที่ 19 คลับบรูซเอาชนะเกน 2-1 แซงทูเดนเอาชนะเมเชเล 1-0 รอยันอันเวิร์ดเสมอกับอันเดอร์เล 2-2 และ OH ลูเวนก็แพ้เซอร์คัมลุกไป 0-2 ส่วนตารางคะแนนตอนนี้ที่ 1 เป็นยูนิองแซงกิรุสมี 41 คะแนน ที่ 2 เป็นคลับบรูซมี 38 คะแนน ที่ 3 เป็นแซงทูเดนมี 36 คะแนน และที่ 4 เป็นอันเดอร์เลก็มี 35 คะแนน ส่วนโซนท้ายตารางตอนนี้ที่ 14 เป็นลาอัลลาลูเวียมี 19 คะแนน ที่ 15 เป็นเซอร์คัมลุกมี 16 คะแนน และที่ 16 เป็นเดนเดอร์ก็มี 12 คะแนน ผลฟุตบอลลีกา 2 ของสเปนเมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นนัดที่ 19 มาลากาเอาชนะอัลเมเรีย 2-1 มิลันเดสแพ้กับคอร์โดบา 1-2 และอัลซาเซดัดบีแพ้กับเซลตา FC 1-3 กรานาดาเสมอกับอันบาเซเต้ 1-1 โปกอสเสมอกับซาราโกซา 1-1 และคาดิสก็เอาชนะคาสเตยอนไป 2-0 ส่วนตารางคะแนนตอนนี้ที่ 1 เป็นลาซิงซันตาเดมีอยู่ 37 คะแนน ที่ 2 เป็นลาสพามาสมีอยู่ 34 คะแนน ที่ 3 เป็นลาคอลุญญามีอยู่ 32 คะแนน และที่ 4 เป็นอัลเมเรียก็มีอยู่ 32 คะแนน ส่วนโซนท้ายตารางตอนนี้ที่ 20 เป็นเลกาเนสมีอยู่ 20 คะแนน ที่ 21 เป็นซาราโกซ่ามีอยู่ 17 คะแนน และที่ 22 เป็นมิลานเดสก็มีอยู่ 16 คะแนน ผลฟุตบอลเซเรียบีอิตาลีเมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นนัดที่ 17 เอนเตราเสมอกับซูติโรอันโต 1-1 และมันตัวก็แพ้กับเอมโปลีไป 0-1 ส่วนตารางคะแนนตอนนี้ที่ 1 เป็นโฟซิโนเน่มีอยู่ 37 คะแนน ที่ 2 เป็นมอนซ่ามีอยู่ 34 คะแนน ที่ 3 เป็นเวเนเซียมีอยู่ 32 คะแนน และที่ 4 เป็นเชเซนาก็มีอยู่ 31 คะแนน ส่วนโซนท้ายตารางตอนนี้ที่ 18 เป็นสเปเซียมี 14 คะแนน ที่ 19 เป็นมันตัวมี 14 คะแนน และที่ 20 เป็นเปสคาร่าก็มี 13 คะแนน และผลฟุตบอลบุนเดสลีกา 2 ของเยอรมนีเมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นนัดที่ 17 เนิร์นแบร์กเอาชนะฮันโนเวอร์ 2-1 ไพรเซนมุนสเตอร์เสมอกับเอเวอร์สแบก 1-1 และไอทัดบลอชไวก็เอาชนะชาเก้ 04 ไป 2-1 ส่วนตารางคะแนนตอนนี้ที่ 1 เป็นชาเก้ 04 มีอยู่ 37 คะแนน ที่ 2 เป็นเอเวอร์สแบกมีอยู่ 34 คะแนน ที่ 3 เป็นดัมสตัดมีอยู่ 33 คะแนน และที่ 4 เป็นพาเดอร์บอลก็มีอยู่ 33 คะแนน ส่วนโซนท้ายตารางตอนนี้ที่ 16 เป็นฟอร์ทูน่าเดรสดอฟมีอยู่ 17 คะแนน ที่ 17 เป็นไกรเทอร์เฟิร์กมีอยู่ 15 คะแนน และที่ 18 เป็นดินาโมเดรสเดนก็มีอยู่ 13 คะแนนนะครับ และนี่คือผลฟุตบอลที่น่าสนใจเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับ สวัสดีครับ